สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนดวงความรักในช่วง3เดือนนี้เรามาฟังคำนายดวงความรักของคุณนะครับทั้งคนโสดสถานะคนคุยสถานะมีแฟนแล้วนะครับช่วง3เดือนนี้ความสำเร็จอะไรที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณบ้างมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยครับว่าดวงชะตากับเรื่องของความรักเองแล้วณช่วง3เดือนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกและก็มีนทั้ง3 status นี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสำหรับความสัมพันธ์บ้างมาฟังคำนายในเซตที่1กันได้เลยครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความรักนะช่วง3เดือนนี้เองเนี่ยความพึงพอใจอยู่ระดับที่ต่ำนะครับทั้งสถานะคนคุยและสถานะโสดนะครับไม่กล้าที่จะลงเลือกใครเป็นตัวจริงสักคนหนึ่งณเวลานี้นะครับคุณไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์นะครับหรือว่าความรักเนี่ยมันจะพัฒนาต่อได้เพราะพื้นฐานความสัมพันธ์เองแล้วเนี่ยคุณกลัวไปเลยกลัวความรักนะครับกลัวความสัมพันธ์กลัวรักที่ชัดเจนกลัวสถานะความรักนะครับไม่กล้าเชื่อกับเรื่องของความรักนะครับมากๆเลยเดียวสำหรับสถานะโสดและสถานะคนคุยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าหนึ่งในนั้นจะมีคนดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณนะครับแล้วคุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องเจอคนที่ดีเจอคนที่เหมาะสมนะครับเจอคนที่พร้อมพัฒนาต่อเจอคนที่พร้อมที่จะไปต่อกับเรื่องของความรักสถานะโสดและสถานะคนคุยผมบอกเลยว่าในความที่เป็นไปได้ยากและมีอุปสรรคสำหรับความรักณช่วง3เดือนนี้ภายใต้สิ่งนั้นมีคนดีรอคุณอยู่ครับเซตสองครับเป็นไงบ้างนะครับดวงความรักช่วง3เดือนนี้นะครับของชาวธาตุน้ำครับเซตสองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าคุณเองก็รอคอยจังหวะรอคอยโอกาสนะครับรอคอยสิ่งดีกับเรื่องของความรักเนี่ยมาโดยตลอดนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าการรอคอยมันสำลิดผลเจอคนที่ใช่เจอคนที่เหมาะสมเจอคนที่พร้อมด้วยกันกับเรื่องของความรักนะครับมองสิ่งเดียวกันกับเรื่องของการพัฒนาต่อเป็นคนที่ดีคุยกันรู้เรื่องพัฒนาต่อกันได้คุยกันแล้วรู้สึกสบายใจนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับภายใต้อุปสรรคและปัญหาภายใต้ขวากหนามกับเรื่องของความสัมพันธ์คุณไม่ไว้ใจกับเรื่องความรักแล้วก็กลัวความรักมากๆภายใต้สิ่งนั้นมันมีคนที่ดีรอคุณอยู่นะครับอยู่ที่คุณจะเลือกเขาขึ้นมาเป็นคนในความสัมพันธ์ไหมณเวลานี้ถ้ารอต่อไปแบบ3เดือนนี้ทั้ง3เดือนเลยหรือให้เขาเข้ามาจีบคุณบุกเข้ามาจีบเลยผมมองว่าเป็นเรื่องยากนะครับคุณเองต้องเดินหาความรักด้วยถึงจะเจอกับสิ่งนั้นสำหรับคนโสดและสถานะคนคุยครับเส้นท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับดวงความรักช่วง3เดือนนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกและก็มีนนะครับเส้นท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าดวงความรักของตัวคุณเองณช่วง3เดือนนี้ประสบความสำเร็จนะครับเชื่อในความรักก็ได้มาซึ่งความรักเชื่อในคำว่าแฟนเชื่อในความสัมพันธ์ก็ได้มาซึ่งความสัมพันธ์อันยาวนานผมถึงบอกว่าภาวะความสัมพันธ์ถ้าคุณเชื่อว่าในขวากหนามตรงนั้นมันมีคนที่ดีรอคุณอยู่คนที่ใช่รอคุณอยู่ผมบอกเลยว่าคุณเจอกับคนคนนั้นอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงความสำเร็จเรื่องของความสบายใจ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับบอกเลยว่าคนคนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนมีแฟนสถานะมีคู่ครอง สถานะมีครอบครัวสถานะมีคู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงปลายปีนี้นะครับ3 เดือนหลังนี้จะเป็นช่วงของการได้เดินทางนะครับเดินทางต่างประเทศ เดินทางไกล เดินทางเพื่อไปหาความรัก เดินทางเพื่อไปเจอสิ่งใหม่ๆ กับเรื่องของความรักด้วยถือว่าประสบความสำเร็จครับ รักทางไกล คนอยู่ทางไกล รักต่างแดน รักต่างที่นะครับ ประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยครับ แต่ในที่นี้เองเนี่ยสถานะโสดและสถานะคนคุยเนี่ยผมบอกเลยว่าแอบน่าเป็นห่วง เพราะว่าขวากหนามกับเรื่องของอุปสรรคความรักมันเยอะซะเหลือเกิน คุณเองเลยกลัวกับเรื่องของความรัก ไม่กล้ารักใครเพราะกลัวเจ็บนะครับ แต่อย่างผมบอกไปนะครับว่าภายใต้ปัญหามันมีคนที่ดีรอคุณอยู่นะครับ เลือกเขาขึ้นมาแล้วพัฒนาต่อกับความสัมพันธ์จะเป็นรักแท้และรักที่ยั่งยืนครับ